สวัสดีทุกท่านนะครับบูวิลิตครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับก่อนอื่นก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับกับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่อง YouTube ของบูวิลิตนะครับก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับมกราคมศักราชใหม่นะครับหลายๆคนก็อาจจะมีแผนงานนะครับรวมถึง ในลักษณะของการงานใหม่ๆนะครับก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแล้วก็กิจการทุกกิจการรุ่งเรืองเจริญไปราบรื่นในการทำคลิปของผมแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าพยายามทำในส่วนที่เรารู้นะครับอันไหนที่ไม่รู้เนี่ยผมเองก็จะไม่ได้ทำนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมนำพระหลักๆแล้วก็จะบอกราคากว้างๆในระดับหนึ่งนะครับเอาสักสามรุ่นนะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางนะครับว่า พระหลักๆเนี่ย มีความนิยมยังไงนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับอนาคตเนี่ยจะขยับขึ้นหรือว่า drop ลงเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยใดๆบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน มาดูกันเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆอย่างที่ผมบอกไปว่ามีหลายรุ่นอยู่นะครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็วันนี้เนี่ยอยากจะให้ชมกันสักสามรุ่นก่อนนะครับที่ผมมองดูแล้วเนี่ยว่ามีความนิยมแล้วก็ราคาขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมีขึ้นมีลงแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นแรงแล้วก็ไม่ได้ลงแรงนะครับแต่ว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากมาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับก็เป็นเหรียญมังกรคู่นะครับเนื้อเงินนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมีหลายเนื้อนะครับมีเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงินนะครับแล้วก็เนื้อทองคำก็ได้รับความนิยมทุกเนื้อเลยนะครับเราก็ดูที่สภาพความสวยงามนะครับแต่ที่บอกว่า ราคาดีแล้วก็ถือว่าเป็นพระหลักเนี่ยเราก็ดูที่เนื้อกลางๆก่อนก็คือเนื้อเงินนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับสภาพความสวยแบบนี้นะครับความนิยมแบบนี้เนี่ย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่า พระเนี่ยหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นไม่ได้แพงมากนะครับแล้วทีนี้เนี่ย ต้องบอกว่าด้วยด้วยสภาวะณช่วงเวลาขนาดหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะประมาณปีสัก สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถึงหกสิบเอ็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ๆนะครับในช่วงเวลาไม่ถึงเจ็ดเดือนเนี่ยราคามังกรนะครับจาก สองหมื่น กว่า สามหมื่น เนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นแสนกว่านะครับต้องบอกว่าโอ้โห เหลือเชื่อมากครับแล้วก็ทำให้ราคาณปัจจุบันเนี่ยก็ ทรงๆมาอยู่นะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าได้รับความนิยมนะครับก็ต้องบอกว่า มังกรเนี่ยเป็นรุ่นที่พาหลายๆรุ่นที่ ที่เรียกว่าเป็นเนื้อเงินด้วยกันเนี่ยราคาขยับขึ้นไปนะครับส่วนหลายๆรุ่นก็ยังคงที่คงเดิมนะครับหรือว่าขยับขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับอ่าอันนี้เป็นรุ่นที่ผมแนะนำไปนะครับหนึ่งรุ่นที่ผมบอกนะครับเอาสักสามรุ่นนะครับแล้วก็เหรียญมนต์พระการนะครับเนื้อเงิน ก็จะมีเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราให้ชมในเนื้อกลางๆกันก่อนนะครับแล้วก็มีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับใครๆก็รู้จักนะครับนี่ สภาพก็ต้องบอกว่าได้ด้วยนะครับต้องสวยด้วยนะครับเหรียญมนต์พระการใครคิดร้ายสะท้อนกลับนะครับสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับจำนวนการสร้างเนื้อเงินเนี่ยไม่เยอะนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับนี่ มีตอกหมายเลขกำกับอยู่บริเวณนี้นะครับก็ชี้จุดแล้วก็รวมถึงรายละเอียดอีกเล็กน้อยเนี่ยสามารถไปชมได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็แยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญมนต์พระการเนื้อเงินนะครับอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับ ราคาก็ต้องบอกว่าดีในระดับหนึ่งนะครับก็ตามมังกรขึ้นไปก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าพระเปล่าๆเนี่ยแม่ชนแสนได้แบบสบายๆเลยนะเกินแสนไปก็เคยเจอกันมาแล้วนะพระสวยพระที่มีสภาพสวยๆนะครับ องค์นี้มาพร้อมตลับนะครับนี่ ใครมีอยู่ก็ส่งมาได้เลยนะครับหรือว่าต้องการจะแบ่งไปบูชาก็ยินดีนะครับเราก็เปิดให้เช่าบูชาด้วยนะครับอ่ะอีกหนึ่งรุ่นนะอีกหนึ่งรุ่นเมื่อกี้ที่ผมบอกไปต้องบอกว่า ทำไมถึงได้รับความนิยมนะครับก็เนื่องจากว่า รุ่นนี้เนี่ยเป็นรูปหล่อที่เรียกว่ามีความคล้ายกับหลวงปู่หมุนนะครับต้องบอกว่าหล่อมาได้เรียกว่าคมชัดแล้วก็หน้าตานะครับหรือว่าการแกะการทำเบ้า เรียกว่าหล่อออกมาได้เนี่ยต้องบอกว่า สวยงามมากๆนะครับมีความเหมือนหลวงปู่นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ดูคลาสสิกมากนะครับอันนี้เรียกว่ารูปหล่อไตรมาสรวยทันใจนะครับเนื้อนวโลหะนะครับนี่ดินทุ่มๆเต็มๆเลยนะครับสภาพแชมป์ๆเลยนะครับนี่ จมูกนี่ต้องบอกว่าแหลมๆเดิมๆเลยนะครับเนี่ยครับที่บอกว่ามีความนิยมแล้วก็ได้รับ เรียกว่า แรงศรัทธาจากศิษย์ของหลวงปู่หมุนเนี่ยทำให้ราคาเนี่ยก็ขยับขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นการขึ้นที่ไม่ได้รุนแรงมากนะสำหรับรูปหล่อนะครับตั้งแต่ที่เล่นเช่าหามาเนี่ยต้องบอกว่า ราคาเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นแต่ไม่ลงนะลงก็ไม่มากนะครับไอ้ที่ลงเนี่ยก็อาจจะเป็นสภาพพระที่เรียกว่าหย่อนสวยหน่อยนะครับนี่ อ่าอันนี้ก็สร้างน้อยอยู่เหมือนกันนะครับเนื้อนวโลหะนะครับมีต่อโค้ดแล้วก็หมายเลขกำกับนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับนี่ พระมีขนาดองค์กำลังดีนะครับไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับทั้งสามรุ่นที่ผมหยิบให้ชมมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เป็นพระที่เรียกว่าเลี่ยมแล้วเป็นพระที่องค์ใหญ่ไม่ใช่นะครับขนาดกำลังดีนะครับผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถที่จะบูชาห้อยบูชาได้นะครับอ่าก็ล่างๆเนี่ยก็จะเป็นพระกริ่งนะครับซึ่งผมอาจจะมีทำไว้ในรุ่นอื่นๆนะครับรวมถึงรุ่นนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปชมย้อนหลังกันดูได้นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาให้ได้เรียกว่าชมกันในลักษณะที่ว่าเป็นพระรูปหล่อหรือว่าพระเหรียญเนี่ยที่มีรูปหน้าหลวงปู่นะครับส่วนพระกริ่งเนี่ยบางคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วบางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับก็ไปดูกันในคลิปของผมที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างเล็กน้อยนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในเรทที่เรียกว่านำมาบอกราคากันอาจจะกว้างนิดนึงนะอยู่ที่สภาพความสวยด้วยผมใช้คำว่าหมื่นปลายถึงแสนกว่าแล้วกันนะครับก็ดูที่สภาพเป็นหลักด้วยนะครับแล้วก็ใครมีเนี่ยผมยินดีรับเช่าด้วยขอให้ดูกันที่สภาพนะครับ ก็มีส่งรูปภาพชัดๆด้านหน้าด้านหลังมาได้เลยนะครับ พร้อมด้วยราคาเบอร์โทรนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ